But if you close your eyes,
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ นี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ แอดก็คือแอดถือป้ายอยู่ในแอดเนี่ย ยืนเป็นกลุ่มนะครับ นี่นะครับ อ่า คนนั้นก็ยืนโอ้โหบินไม่ยอมมาเป็นกลุ่มเลย อ่ะ เดี๋ยวมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟนี้ก็สร้างนะ อันนี้นะครับแป๊บนึงนะครับ ถ้าคุณเข้ามาจากเซิร์ฟนะครับ มันจะเด้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ อ่า ให้คุณสมัครเรียบร้อยแล้วก็จะคืนเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ครับ เขารีเซิร์ฟเหรอมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้กดนะครับ เลือกเพศ ผมเพศชายผมก็กดไปแล้ว นี่ก็จะเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนั้นเขามีเซิร์ฟแล้วเขาตอนนั้นเขาแบบสร้างเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย แต่เขารีใหม่นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นพวกอะไรไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็ยังไม่ได้สร้างต่อนะครับ เดี๋ยวรอเขาสร้างปรับปรุงอะไรให้เสร็จเขาก็จะสวยๆ อันนี้ก็จะเป็น shop shop นะครับ เป็น shop ขายของ ขายของต่างๆนะครับ อ่า โอ้ยเกือบตก โอ้ ใช่ครับ อือหือเขียนว่าใช่ครับ เซิร์ฟนี้ก็มีแค่นี้ครับ มา จบคลิป ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้